สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการเลียบพระนครกับมทรพระนคร รายการเลียบพระนครดำเนินรายการโดยธนพันธ์บุญรัตน์กลิน คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ รายการเลียบพระนครวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวที่อยู่ในกระแสการเมืองของบ้านเราตอนนี้นะคะ เรื่องของการที่จะได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ของประเทศไทย เป็นเรื่องเป็นราวเป็น กระแสอย่างมากมายนะคะ แต่ที่มาที่ไปของลัทธิการบูชารัฐธรรมนูญ มันเริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบ จากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็น ระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมาเกิดในช่วงเวลานี้นะคะ กระแสของลัทธิความคลั่งไคล้ในระบอบการเมืองการปกครองระบอบใหม่ ที่เข้ามาในบ้านเรานั้น มันเคยเกิดมาแล้วในช่วงสมัย ที่คณะราษฎรนะคะ ทำการ ยึดอำนาจแล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงการปกครองบ้านเราให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างที่ เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ด้วยสภาพที่เราเป็นอยู่กันทุกวันนี้นะคะ คงจะเป็นเรื่องยากสำหรับที่จะให้ใคร ลองมานั่งจินตนาการดู ว่าการที่จะให้ประเทศของเรานั้นเป็นชาติที่ มีกฎหมายเทิดทูนกฎหมายสูงสุดด้วยความ กระตือรือร้นแล้วก็ แข็งขันต่อการยึดเอา กฎหมายเป็นหลักเป็นที่ตั้งเนี่ย ที่อันที่จริงแล้วถ้าจะมอง ย้อนกลับไป สักประมาณ80กว่าปีเกือบ90ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ เมื่อครั้งที่สมัยที่คณะราษฎร ที่ได้ทำการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะแล้วก็มี อำนาจสูงสุดเป็นใหญ่ใน ที่เหนือแผ่นดินสยามในเวลานั้นเนี่ย เราจะพบว่า รัฐธรรมนูญในยุคนั้นในเวลานั้นเนี่ยคือหนึ่งในสัญลักษณ์ ประจำชาติ ที่ประชาชนต่างพากันแสดงความเคารพ ด้วย การที่คณะราษฎรพยายามที่จะเชิดชูยกย่องให้รัฐธรรมนูญนั้นเป็น มีคุณค่า สูงส่ง ยกระดับให้เป็นเหมือนกับลัทธิหนึ่งเลยนะคะให้เกิดการบูชาลัทธิบูชารัฐธรรมนูญขึ้นในหมู่ประชาชนชาวไทยในช่วงเวลานั้น เพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นก็คือหนึ่งในสัญลักษณ์ ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติในขณะนั้น ประชาชนต่างพากันเคารพ ยกย่องพร้อมทั้งมีการปฏิญาณตน ว่าต่อหน้ารัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะมีการปฏิญาณตนว่าจะรักษาไว้ โดยเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อรักษา ไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญของสยามของชาติในเวลานั้น เหมือนเป็นลัทธิคลั่งไคล้เลยนะคะคลั่งไคล้บูชารัฐธรรมนูญ ในวันรัฐธรรมนูญเนี่ย จะถูกยกให้เป็นวาระ อันทรงเกียรติ นะอันมี คุณค่าเหนือ ชั้นวันกับวันใดๆบนปฏิทิน ของบ้านเราในเวลานั้นเลย ในปฏิทินบ้านเราเนี่ยมันจะมีวันสำคัญสำคัญต่างๆปรากฏอยู่บนปฏิทินอยู่แล้วนะคะ แต่คณะราษฎรเนี่ยพยายามที่จะยก แล้วก็เชิดชูให้วันรัฐธรรมนูญนั้นเป็นวันที่มีความสำคัญที่สุดทรงเกียรติที่สุดเหนือวัน สำคัญวันอื่นๆทั้งสิ้นบนปฏิทินจะเห็นได้ว่าตามสถานที่ราชการ หรือ หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะมีการให้เอาภาพของรัฐธรรมนูญเนี่ยไปประดับไว้ให้เห็นจน ชินหูชินตาติดหูติดตาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือนกับสมัยก่อนเราจะมีรูป พระเจ้าอยู่หัวรูปพระมหากษัตริย์ ติดไว้ตามฝาบ้าน ให้เรา เห็นจนชินตา คณะราษฎรพยายามจะเปลี่ยน mindset นะครับเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนมุมมองโดยการให้เอารูปรัฐธรรมนูญไปติด ทุกสถานที่ราชการแทน เพื่อให้คนเนี่ยรู้สึกติดหูติดตา ชินหูชินตาจน เป็นเรื่องที่จะต้องยกย่องเชิดชูกันต่อไปบรรยากาศแห่งยุคสมัยในเวลานั้นเนี่ย ก็เป็นไป ตามหลักจิตวิทยาของการสร้างค่านิยมใหม่ จิตวิทยาของการ สร้างลัทธิใหม่ นะคะที่พยายามปลูกฝังด้วยภาพให้เห็นทุกวันทุกวันด้วยการกระทำด้วยคำพูดต่างๆเพื่อให้มันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคนไทยในเวลานั้น บรรยากาศของยุคสมัยที่ มันทำให้คนไทยในช่วงเวลานั้นมันไม่สามารถจะหลีกหนี หลบหลีกไปทางไหนได้เลยเพราะหันไปทางไหนมันก็จะเจอแต่รัฐธรรมนูญ หันไปทางไหนก็มีแต่คนพูดคุยถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญ รูปภาพก็ติดอยู่ทั่วไปในทุกๆบริเวณที่ผ่านหูผ่านตาอยู่ตลอดเวลา มันหลีกหนีไม่พ้นจริงๆนะคะเป็นความเหมือนเป็นการยัดเยียดมันเป็นการถ้าจะพูดกันให้ดูเป็นทางแง่ลบเนี่ยก็คงเหมือนเป็นการพยายามที่จะยัดเยียดสิ่งเนี้ยเข้าไปในสมองของคนไทยให้มันฝังรากลึกลงไป ถึงกระนั้นก็ตามเนี่ยนะคะต่อให้เป็นประสบการณ์ ที่ผู้คนนับล้านมีร่วมกัน ความทรงจำที่สังคมสยามมีต่อรัฐธรรมนูญใน ฐานะที่เปรียบเสมือน รัฐธรรมนูญเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นกล่องดวงใจ ของชาตินั้นเนี่ย ก็ค่อยๆกลับ เลือนรางหายไปอย่างรวดเร็ว ภายหลังจาก ที่คณะราษฎรเนี่ย สูญสิ้นบารมี จน ราวกับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นแค่นิทานที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน วันนี้เนี่ยถ้าจะย้อนกลับไปทบทวนช่วงเวลา ของแรกๆเริ่มนะคะของระบอบรัฐธรรมนูญในสยามเนี่ย เพื่อสืบสาวประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมผ่านแนวคิดที่ว่า รัฐธรรมนูญวัฒนธรรมทางรัฐธรรมนูญเนี่ย การสร้างรัฐธรรมนูญให้มันกลายเป็นวัฒนธรรม ไอ้แนวคิดที่ว่านี้นะคะ รัฐธรรมนูญมักจะมีสถานะเป็นสัญลักษณ์ มากพอๆกับเป็นตัวบทกฎหมาย ดังนั้นเนี่ย มันจึงไม่ควรศึกษารัฐธรรมนูญเฉพาะในแง่ของ ถ้อยบัญญัติวิธีการตีความหรือแนวทางในการบังคับใช้ นะคะ เพราะว่า หากจะต้องไป ยึดเอาแบบนั้นเนี่ยนะคะเอา ไปครอบคลุมไปถึงเรื่องตัวตนของรัฐธรรมนูญมันก็จะ ทำให้การรับรู้ของมหาชนเนี่ย เราอาจจะมีคำถามนะทำให้ความหมายของ รัฐธรรมนูญของตนนั้นเป็นอย่างไรคนก็อาจจะมีคำถามไม่เข้าใจนะแล้วก็มองว่ารัฐธรรมนูญมันเป็นแค่สัญลักษณ์ ดังนั้นเนี่ยจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ เพื่อให้เกิดกระแสโต้กลับ นะคะ มันก็เลยเกิดขึ้นเดิมทีเนี่ยผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีเจตนาที่จะเผยแพร่รัฐธรรมนูญ นับตั้งแต่สัปดาห์แรกของการปฏิวัติเลย อย่างเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 เนี่ย คณะราษฎรได้ส่งตัวแทนไปเยือนสถานศึกษาระดับสูงใน พระนครก็คือกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อแสดงปาฐกถา ส่งตัวแทนไปแสดงปาฐกถาเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญที่พวกเขาเนี่ยเพิ่งจะถวายให้รัชกาลที่ 7 ทรงให้พระองค์ท่านทรงพิจารณา หลังจากนั้นอีกไม่ถึงเดือนนะคะ พื้นที่เคลื่อนไหวก็ถูกขยายจนครอบคลุมไปทั่วประเทศ พูดง่ายๆว่าคณะราษฎรก็ พยายามส่งตัวแทนไป PR ประชาสัมพันธ์แนวคิด ของตนให้ประชาชน ทุกคนได้รับทราบ ถ้าเป็นยุคปัจจุบัน ในเวลานี้นะของบ้านเราก็คงจะใช้สื่อโซเชียลนะคะต่างๆเป็นการช่วยสร้างกระแสช่วยสร้างเครือข่าย ได้อย่างรวดเร็วสมัยก่อนก็อาจจะลำบากนิดนึงต้องส่งคนไปช่วย ประกาศ ส่งคนไปช่วย โน้มน้าวจิตใจของประชาชนทั้งหลาย ทั่วประเทศเพื่อให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ย นะ เกิดความเข้าใจแล้วก็มีภาพจำเป็นภาพเดียวกัน พื้นที่เคลื่อนไหวมันถูกขยายครอบคลุมไป กว้างขึ้นมากขึ้นจนทั่วประเทศในเวลานั้นเนี่ย ผู้ก่อการปฏิวัติบางส่วนก็จะออกเดินสายนะคะ อธิบายว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวตาม ที่กำลังจะออกมาเนี่ยการไป เดินสายออกอธิบายในเขตชนบทขณะที่กระทรวงมหาดไทยก็ได้สั่งให้ข้าราชการในสังกัดให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ด้วยอีกแรงหนึ่งเป็นแรงสนับสนุนฝ่ายคณะราษฎรเนี่ยนะคะ โดยวางเป้าหมายอบรมประชาชนเรื่องสิทธิ และกิจการที่สำคัญที่รัฐบาลจะต้องทำต่อไปตามบทบัญญัติของกฎหมายสูงสุดแต่การกระทำเหล่านี้นะคะถึงแม้ว่าคณะราษฎรเองพยายามที่จะเผยแพร่พยายามที่จะ เดินสายไปอภิปรายไปอบรมประชาชนต่างๆให้เกิดความเข้าใจ เรื่องรัฐธรรมนูญนี้ให้มากขึ้น ยังไงก็ตามถึงกระนั้นแล้วเนี่ยความพยายามแรกเริ่มที่จะเผยแพร่ระบอบรัฐธรรมนูญกลับปรากฏว่า มีอายุที่สั้นมากนะคะ ทุกอย่างเงียบหายไป ภายในเวลาเพียง 2-3 เดือนหลังการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง แม้ว่า หลังจากนั้นเนี่ยจะได้มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวร ในวันที่ 10 ธันวาคม 2575 วันที่ 10 ธันวาคม 2475 เนี่ย ถือว่าเป็น วันประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะคะ รัฐบาลในขณะนั้นเนี่ย ก็มี พญามโนปกรณ์นิติธาดาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นหัวหน้าก็ไม่ได้คิดจะเอาจริงเอาจังกับการรณรงค์ เผยแพร่แนวคิดรัฐธรรมนูญที่ว่านี้เท่าไหร่นัก สถานการณ์ทั้งหมดเนี่ย มาเริ่มพลิกผันเมื่อหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเสนอ เค้าโครง การเศรษฐกิจ ที่สะท้อนแนวคิดสังคมนิยมแบบเข้มข้น ทันทีหลังเปิดตัว เค้าโครงเศรษฐกิจที่ หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือนายปรีดีพนมยงค์เนี่ย นำเสนอพอเปิดตัวแนวคิดนี้ปุ๊บเนี่ย เค้าโครงการ รวมทั้งเค้าโครงเศรษฐกิจดังกล่าวเนี่ย ได้สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้น ทั่ว ชนชั้นนำในสยามเลยนะคะ พวกกลุ่มคนชนชั้นนำในสยามเนี่ยพอเห็นร่าง เค้าโครงเศรษฐกิจแล้วก็แนวคิดในการ โครงจัดโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่เนี่ย ก็หลายคนก็เริ่มวิตกกังวลนะคะแล้วก็ ตัวคณะราษฎรเองก็เสียงแตก ออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็เห็นด้วยกับ นายปรีดีพนมยงค์อีกฝั่งหนึ่งก็ ไม่เห็นด้วยแล้วก็เกิดการ ขัดค้านกัน ขนาดองค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เอง ก็ยังทรงติเตียน แผน เค้าโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรม โดยโวหารอันรุนแรงเลยนะคะ คือพูดง่ายว่าร.7เห็นโครงสร้างเศรษฐกิจแล้วก็ ทรงไม่พอพระทัยเป็นอย่างมาก ก็มีการ เขาเรียกว่าคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์หรือติเตียนแผนการนั้นอย่างรุนแรง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะแม้จะเผชิญกับ แรงต้านทานอย่างหนักหน่วงยังไง หลวงประดิษฐ์มนูธรรมกลับไม่หวั่นไหว แล้วก็หันไประดมเสียงสนับสนุนจากทางรัฐสภา สุดท้ายเนี่ยพระยามโนปกรณ์นิติธาดา พร้อมด้วยรัฐมนตรีสายอนุรักษ์นิยมก็ตัดสินใจลาออก แต่เรียกว่าตัดสินก่อนที่จะลาออกหรือโดนปลดเนี่ยนะคะ ท่านก็ตัดสินใจก่อเหตุการณ์ที่เรียกว่ารัฐประหารเงียบ ในวันที่1 เมษายน 2476 ผ่าน การออกกฤษฎีกาเพื่อปิดสภาผู้แทนราษฎร และงดใช้รัฐธรรมนูญ เป็นบางมาตรา ต่อจากนั้นอิทธิพลของคณะราษฎรจึงค่อยๆถูกตีกรอบทีละส่วน หลวงประดิษฐ์มนูธรรมต้องไปอยู่ฝรั่งเศสแบบไม่มีกำหนด ขณะที่พรรคการเมืองของเขาพวกเขาเนี่ยของเขาเองเนี่ยก็ต้องทยอย ประสบวิบากกรรมทางการเมือง อย่าง ไงก็ตามเนี่ยนะคะพญามโนปกรณ์นิติธาดา กลับมาเสียท่าภายในเวลาไม่ช้าเมื่อ อ่านทางของกองทัพผิดพลาด จนต้องเปิดโอกาสให้คณะราษฎรรุ่นกลางขึ้นมายึดอำนาจ กลับไปได้อีกในที่สุด ในวันที่ 20 มิถุนายน 2576 หลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ประมาณปีหนึ่ง จากหลัง 2475 มาได้ปีหนึ่ง 2476 ก็เริ่มที่มี การก่อตั้ง พญาพหลพลพยุหเสนา นะคะหรือชื่อเดิมคือนายพจน์ พหลโยธิน ให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพญามโนปกรณ์นิติธาดา เพราะว่า ตัวพญามโนปกรณ์นิติธาดาเองก็ต้านทานไม่ไหวนะคะ ต้านทานนายปรีดีพนมยงค์แล้วก็กลุ่มของนายปรีดีไม่ไหว ภายใต้รัฐบาลของพญาพหลพลพยุหเสนานะคะซึ่งเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทยเราเนี่ย ต่อจากพญามโนปกรณ์นิติธาดาก็ บรรยากาศทางการเมืองก็ หาว่าจะปรับตัวดีขึ้นไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนะคะ กลับมีปัญหาเรื่องของ ความคุกรุ่น บรรยากาศโดยรอบรัฐบาล ใหม่เนี่ย ก็มีบรรยากาศที่เรียกว่ามาคุมากๆนะคะ บรรยากาศทางการเมืองโดยรอบเนี่ย ไม่ค่อยดีคุกรุ่นตลอดเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ย คนรุ่นใหม่ก็คือคนรุ่นต่อจาก นายปรีดีพนมยงค์ต่อจากพญาพหลพลพยุหเสนาหรือ พญามโนปกรณ์นิติธาดาเนี่ย คนรุ่นใหม่ คุกรุ่นไปด้วยความตึงเครียดนะคะ แล้วก็ ยิ่งมีข่าวลือหนาหู นะมากมายนะคะกิจกรรมใต้ดินก็มีการเคลื่อนไหว กลุ่มใต้ดินก็มีการเคลื่อนไหว จดหมายขู่ทำร้ายร่างกายก็ มีว่อนเต็มไปหมด นะคะแล้วก็ มี กรณีผู้นำกรรมกรฟ้องรัชกาลที่7โทษก็ได้รับโทษฐานหมิ่นประมาท ทั้งนี้เนี่ย เมื่อต้องเผชิญกับ ภัยอันตรายต่างๆที่ตั้งท่าจะถาโถมเข้ามาในช่วงเวลานั้นเนี่ย ถาโถมเข้ามาใส่คณะราษฎรคณะราษฎรในเวลานั้นเนี่ย ก็เริ่ม ที่หันกลับไปสนใจเรื่องการเผยแพร่วัฒนธรรม อีกครั้งในฐานะ เพื่อจะเป็นลู่ทาง ค้ำจุนการปฏิวัติ นะคะของตนเอง มันมีทั้งจดหมายขู่มีทั้งมีการลอบทำร้ายมีการหมิ่นประมาทมีการโจมตีว่าร้ายกันวุ่นวายไปหมดนะคะ มันก็เลยคณะราษฎรก็เริ่มหันไปสนใจเรื่องของการเผยแพร่รัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่งหลังจากเงียบเหงาซบเซา ไม่กลายเป็นที่ popular เป็น ที่เรียกว่าลัทธิบูชารัฐธรรมนูญ เพราะว่ามัวแต่ไปวุ่นวายกับการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีความขัดแย้งกันภายในรัฐบาลเองแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายอย่างที่ผู้จัดเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ คณะราษฎรก็เลยเริ่มเอากลวิธีหรือยุทธศาสตร์ของการ เผยแพร่รัฐธรรมนูญเอาออกมาใช้อีกครั้งหนึ่งในฐานะที่จะได้ค้ำจุน เส้นทางการปฏิวัติของตัวเอง บุคคลต้นคิดที่หาใช่ใครอื่นก็นอกจากหลวงวิจิตรวาทการนั่นเองนะคะ เป็นในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2476 ไม่กี่สัปดาห์หลังจากพญามโนปกรณ์นิติธาดาถูกโค่นอำนาจ หลวงวิจิตรวาทการก็ ค่อยยื่นญัตติเสนอมาตรการการคุ้มครองรัฐธรรมนูญอย่างต่อเนื่อง ในสภาผู้แทนราษฎร เริ่มจากการให้นักเรียนทุกชั้นปีท่องจำ กฎหมายสูงสุดทั้งฉบับ โอ้โหเป็นการเผยแพร่ที่ทารุณมากนะคะบังคับนักเรียน ทุกชั้นปีเนี่ยต้องท่องจำกฎหมายทุกฉบับ ไปจนถึงการสร้างกลไกพิเศษ ไว้ ต่อกรกับศัตรูของรัฐธรรมนูญด้วย นะ แล้วก็มีการรัฐบาลเห็นคล้อยตามข้อเสนอของหลวงวิจิตรวาทการแล้วก็ตั้งเป็นคณะกรรมการนะคะเป็นกรรมาธิการพิจารณาหาทางทำยังไงที่จะให้รัฐธรรมนูญนั้นมั่นคงอยู่ได้ ขึ้นมา โดยการ ตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาในวันที่6ตุลาคม โดยมีหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเป็นประธาน พร้อมด้วยสมาชิกอย่างพญาศรีเสนาพญาปรีชานุสาร หลวงสินธุสงครามชัยรวมไปถึงหลวงวิจิตรวาทการด้วย ตัวท่านวิจิตรวาทการด้วยนะคะ ที่เข้ามาร่วมเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการรวมกลุ่มคณะกรรมการชุดนี้ก็คือเพื่อศึกษา หาแนวทางเพราะความเลื่อมใสในรัฐธรรมนูญก็คือ เท่ากับเป็นการรักษารัฐธรรมนูญด้วยกำลังน้ำใจ และก็ป้องกันปราบปรามผู้ละเมิดต่อรัฐธรรมนูญด้วย เวลาหมดไปแล้วนะคะเรื่องราวของรัฐธรรมนูญหรือลัทธิข้างรัฐธรรมนูญยังไม่จบนะคะติดตามเรื่องราวของเราได้ใหม่ในคราวต่อไปวันนี้ดิฉันธนพันธ์บุญยรกรินผู้ดำเนินรายการต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ